สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนสภานักเรียนโรงเรียนบ้านศาลาใหม่ หนูคิดว่าห้องน้ำที่ดีจะต้องสะอาด เพราะนักเรียนนั้นจะต้องเข้าห้องน้ำทุกวันค่ะ
ดังนั้นเราจึงต้องรักษาความสะอาดให้ถูกสุขลักษณะตลอดเวลา
ทางโรงเรียนเราได้จัดโครงการสุขาดีมีความสุข มีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลักห้าสอได้แก่ สะอาดคือการรักษาความสะอาด
สุขภัณฑ์
โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ
และสามารถสร้างความปลอดภัยให้ผู้ใช้บริการค่ะ สะดวกคือการซ่อมแซม
และเพื่อให้อยู่ภายในสภาพที่พร้อมใช้งาน
และการจัดวางสิ่งของต่างๆ
ให้เป็นระเบียบ เพื่อความสะดวกและปลอดภัย
สบาย คือมีระบบน้ำประปา
ไฟฟ้า ไฟสว่างทั้งภายนอกและภายใน ให้ปลอดภัยและเพียงพอ สุขลักษณะคือการดูแลห้องน้ำให้มีบรรยากาศน่าใช้
และรักษามาตรการตามที่อนามัยกำหนด
เพื่อสุขภาพและอนามัยของผู้ใช้บริการค่ะ สวยงามคือการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายในและภายนอกให้เรียบร้อยและสวยงาม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย